สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆแรงงานไทยในไต้หวันทุกๆท่านนะครับ ที่ รับชมวิดีโอของผม สวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านครับทางประเทศไทยของเรา ก็วันนี้เป็น เดือนสุดท้ายของปี 2565 แล้วครับ <coughs> เดือนธันวาคม วันที่ 18 ธันวาคมนะครับ อากาศที่นี่ก็หนาวแล้วครับ อยู่วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 องศาในช่วงเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเช้า อากาศเย็นมากเลยครับ 8-9 องศา เย็นแบบ คือไม่อยากออกจากห้องเลยครับ เสื้อกันหนาวใส่มาชั้นหนึ่งนี่ไม่พอครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเย็นอยู่ ก็วันนี้จะมาแนะนำ สำหรับคนที่กำลังที่จะบินมาทำงานที่ไต้หวันนะครับ จะมาแนะนำ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง ในช่วงนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ทางรัฐบาลเขา ยกเลิกกักตัวแล้วครับ ยกเลิกกักตัวแล้ว ก็ให้เรามาสังเกตการเองที่พัก ที่นายจ้างจัดให้หรือว่าที่โรงงานครับ แต่กักตัว 7 วัน ที่โรงแรมที่รัฐบาลจัดให้ก็ยกเลิกไปแล้ว ก็ไม่มีกักตัวแล้วครับ ก็เลยจะมาแนะนำว่าเราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง เพื่อที่จะมา ทำงานอยู่ที่ไต้หวัน <coughs> กระเป๋าสัมภาระเขาก็ให้ไม่เกิน 30 กิโลในการโหลด แล้วก็ เป้สะพายหลังก็ไม่เกิน 7 กิโล ตอนผมมาผมกระเป๋า สัมภาระ ผมก็คิดว่ามันใหญ่แล้วครับ ที่ผมเตรียมมานะ แต่ว่ามัน ก็ยังเล็กอยู่ครับ ยังไม่เกินน้ำหนักยังได้อยู่ แนะนำใครที่หาแบบกระเป๋าเดินทางที่มันใหญ่ๆได้อะครับ ใหญ่ในที่นี้ก็ <coughs> คือ ผมเอามาผมก็คิดว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วแหละ แต่ว่าพอใส่ของใส่อะไรชั่งกิโลดูมันไม่พอ มันยังใส่ได้อีกครับ สิ่งที่เราควรที่จะเตรียมมา <coughs> ยาประจำตัวที่ในอยู่ไทยครับ ที่เราใช้ประจำ อย่างเช่นใครเป็นร้อนในก็ยา ทาแก้ร้อนใน เชื่อว่าหลายๆคนเป็นครับ ร้อนในพักผ่อนไม่เพียงพอครับ ก็จะเป็นกันทุกคนก็เตรียมมาเยอะๆ พวกยาพารา ยาแก้ท้องอืด ยาแก้ท้องเสียที่เราใช้แล้วมันได้ผลที่อยู่บ้าน พวกยาดมยาหม่องอย่างเงี้ยครับ ยาแบบฟ้าทลายโจร เอามาไว้กินเผื่อ ฉุกเฉิน ก็ เสียงจะดังหน่อยครับเพราะผมอยู่ตรงเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเหมือนสวนสาธารณะเป็นคลองน้ำเป็นคลองระบายน้ำก็จะมีเสียงลมแล้วก็เสียงน้ำไหลตลอด ยา พกมา เยอะๆครับพกมาคิดว่าน่าแบบสัก ให้อยู่ได้สัก ครึ่งปีหรือว่าสัก3 เดือนครับ พอให้เราแบบตั้งหลักได้ก่อน ถามว่าอยู่ที่ไต้หวันมีไหมยาของไทยมีครับเป็นร้านไทยก็มี ร้านจีนหรือว่าคลินิก เขาก็มี ยาเขาก็ดีครับไม่ใช่ไม่ดี แต่เราก็ save เงินก่อนเรา save เงินของเราก่อน ยาแล้วก็เป็นพวก เสื้อกันหนาว เสื้อผ้า แนะนำไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับเอาที่มีอยู่ที่เราใส่ประจำเลยครับ เอามาเลย <coughs> ใส่มา กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวต่างๆเอามาเยอะๆครับ เอากระเป๋าใหญ่ๆครับ ต้องใหญ่จริงๆครับคือแบบเราเดินไปสมมติไปซื้อกระเป๋ามือสองหรือว่าตามร้านนะครับเราเห็นปุ๊บใบไหนใหญ่สุดเลือกใบนั้นเลยครับ ไม่คือยังไงมันก็ไม่เกิน30ถ้าเกินเราก็เอาออกได้ไงครับ แต่ถ้าเราแบบเอาคิดว่าแบบพอดีอย่างเงี้ยครับมันจะ ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรแล้วมันจะอัดแน่นเกินไป เพราะว่าผมใส่มาก็ เสื้อผ้าผมพอไหมเสื้อ ใส่ เล่นใส่อะไรพอครับใส่นอนพอ เพราะเราบางอย่างเราอยู่เราก็เสื้อใส่นอนก็เป็นชุดกีฬาชุดอะไรธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็กางเกงวอร์มกางเกงสำหรับกันหนาวเพราะว่า ถามว่าอยู่ไต้หวันมีไหมมีครับ ก็ไม่ได้แพงหรอกครับกางเกงก็ตัวละ100กางเกงวอร์มแต่มันก็ไม่ได้ดีอย่างอยู่บ้านเราก็ เหมือนกันครับพอๆกัน แต่ถ้าเรามีทุนมีงบเราก็ซื้อมาดีกว่าไปหาซื้อมือสองที่บ้านเรามา ถ้าใครจะมาช่วงนี้นะครับ <coughs> ชุดกันหนาวก็เตรียมมาเต็มที่เลยครับเพราะว่าหนาว หนาวสุดๆ พวก <coughs> แชมพูพวกสบู่ ก็มาประมาณหนึ่งครับอยู่ที่ไทยอยู่ที่ไต้หวันก็มีครับร้านไทย แต่ก็แพงหน่อยนะครับก็อาจจะตกใจราคาของ อย่างผงซักฟอก45 บาทก็จะอยู่นี่ก็จะประมาณ100ครับ ครีมอาบน้ำ อยู่บ้านเราอาจจะ หลักร้อยอยู่นี่ก็จะ200ครับร้านไทย แต่ถ้าเราใช้ของ ไต้หวันเป็นหรือว่าเลือกเป็นก็ ไม่ต้องเอาแพงก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าพกมาจากนู่นดีกว่า หลักๆก็คือเสื้อผ้ายา ส่วนของกินแนะนำ พริกป่น ปลาร้าบองแจ่วบองเอามาได้ครับเป็นกระปุกที่ว่ากระปุกขายที่เขา ซีนขายหรือว่าแพ็คขายเอามาแบบนั้นก็ดีครับเอามาได้ไม่เป็นไรครับ ยกเว้นพวกมีส่วนผสมของเนื้อหมูห้ามเด็ดขาดเนื้อหมูเนื้อวัว ถ้าเป็นพวกมีส่วนผสมของปลา เอามาได้น้ำพริกปลาย่าง ปลาร้าบองเอามาถ้าใครแบบ รับรองเลยครับมาเจออาหารไต้หวันนี่ท่านจะนึกถึง พริกน้ำปลาครับ น้ำปลาเรามาซื้อที่นี่ก็ได้ มีครับ พวกพริกปลารสปลาร้าก็มีอยู่นี่ พอซื้อได้ ผงชูรสก็พอซื้อได้ บ้านเรา35อยู่นี่ก็45น้ำ ปลาร้าอย่างปลาร้าไหม อยู่นี่ก็ประมาณ65ครับ65ผงชูรส น้ำปลาอยู่นี่ก็มาซื้ออยู่นี่ก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาจากบ้านก็ได้ครับถ้าสะดวก ไม่ผิดเอามาได้ พริกผงพริกป่น เอามาเยอะๆเลยครับถ้าเอามาได้เยอะนะ <coughs> แนะนำเลยครับยกเว้นว่าใครที่มาแบบว่างานที่แบบมีครัวของคนไทยทำให้กิน อย่างงานหลายๆอย่างที่ผมเห็นก็คืองานประเภทก่อสร้างเขาจะมี กุ๊กหรือว่ามีคนทำอาหารเป็นคนไทย ทำให้เราทานแต่ว่าของผมก็คือเป็นอาหารเจ๊กอะครับ เพราะผมมางานฟรีครับ <coughs> เราก็ไม่ได้สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้มาก ก็เป็นอาหารเจ๊กก็จะเป็นแบบ ทุกอย่างจะจืดหมดก็จะมีไก่หมูไก่หมูให้เราเลือกแต่ละวันมีแค่นั้นครับหมูทอดไก่ทอดหมูต้มไก่ต้ม เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็คือพริกป่นน้ำปลา สำคัญมากในการมาอยู่ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีขายครับพริกป่น ก็แพงหน่อยอะไรที่ของกินที่เราสามารถพกมาจากไทยได้ในวันที่มาวันแรกก็พกมาครับ แต่ก่อน <coughs> มีกักตัวนั่นยิ่งต้องพกมาเยอะเลยครับเพราะว่าวันกักตัวเราจะต้องกินเยอะ แล้วเขาไม่ให้เราออก ห้องเขาก็มีอาหารแค่เช้าเที่ยงเย็นแค่นั้นครับแล้วก็ไม่อร่อย แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมของกินที่จะมาไว้กินในไต้หวันเอามาให้มันอยู่ได้สัก3 เดือนหรือสัก5 เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าง พริกป่นก็เอามาสักกิโลนึงอะครับไม่เป็นไรหรอก เอามาเลยครับแพ็คมาดีๆอย่าให้มันแตก ใส่ถุงเหนียวๆมา อยู่นี่ก็ อาจจะไม่ถูกปาก พริกป่น มันไม่เหมือนบ้านเราอะครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับ ถุงหนึ่งก็45 บาท 45 บาทก็ ถ้าเทียบที่ไทยก็20 30ประมาณนั้น เราอาจจะคิดว่า <coughs> แต่ละอย่างมันแพงกว่ากันนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร แต่เราซื้อหลายๆอย่างมันเยอะครับ <coughs> มันเยอะ เพราะฉะนั้นของกินที่เราพวกน้ำพริกที่เป็นกระปุกเอามาได้ก็เอามาเลยครับ ผมถึงบอกว่าเอากระเป๋าที่มันใหญ่ที่สุดมา เรามีตาชั่งอยู่ที่บ้าน หรือว่าไปหายืมเขาได้ เราใส่ของแพ็คเสื้อผ้าแพ็คไม้แขวนเสื้อ หรือว่าอะไรที่แบบมันพอที่จะยัดเข้ามาได้ เอามา มาม่าไม่ต้อง เพราะไม่มีกักตัวแล้ว <coughs> มาม่าอยู่นี่ก็ห่อละ10 บาท 11 บาทแล้วแต่ที่มาม่าไทยเราครับ ถูกที่สุดแล้วครับ มาม่าเจ๊กก็ มาม่าเวียดนามก็16 บาท มาม่าเจ๊กนี่ยิ่งแพงเลยครับ30-40นั่นแหละครับ เราก็เตรียมพวกพริกป่นมา แนะนำครับ ใครที่ชอบกินรสจัดก็พริกป่นเรามาซื้อน้ำปลาอยู่นี่ก็ได้ น้ำปลาก็ขวดหนึ่งก็อยู่ได้นานครับ เรากินคนเดียว ก็เหลืออะไรล่ะ ที่เราควรจะเตรียมมา สายชาร์จมือถือ ไปหาซื้อดีๆครับ หาซื้อดีๆเลย เพิ่มไว้สักเส้นสองเส้น ฟิล์มกระจก หาซื้อไว้เลยครับ สัก 4-5 ชุด เอาแบบซื้อแบบ เราคิดว่าเราอยู่จนเราสามารถที่จะไปร้านค้าหรือว่าหาซื้อที่ไต้หวันได้แล้วครับ เพราะมาแรกๆเราไปไหนไม่ถูกครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ก็จำเป็น อุปกรณ์พวกนี้จำเป็นครับ อุปกรณ์ชาร์จแบตชาร์จมือถือเราเตรียมมาสักชุด2ชุด ทั้งอะแดปเตอร์ทั้งต่างๆ หูฟังซื้อมาเลยครับ power bank ซื้อมาที่ไทยเลยครับ ตรงไหนขายถูกซื้อมาสักตัวละ 20,000 แอมป์สัก2ตัวอย่างเงี้ย ของผมซื้อมา 10,000 แอมป์ก็ใช้ดีครับผม เพราะว่ามันเป็น fast charge ด้วย มันก็ชาร์จเร็ว เพราะว่ามาซื้ออยู่นี่ก็มีครับ อยู่นี่ก็ 10,000 แอมป์ก็ตัวละ600ไต้หวัน แบบถูกสุด เพื่อนผมซื้อมาวันแรกไม่ครับ ช็อต ก็ make in นะครับ make in เราก็พอเราอยู่ไทยแล้วก็ make in China make in ไต้หวัน พอเรามาไต้หวันมันก็คือของเขาเลยแหละครับ ของดีเขาก็มีครับ ของดีก็มีราคาแพงหน่อย หูฟังก็700-800 power bank ก็หลักพันไต้หวัน อุปกรณ์พวกนี้เรามีทุนเราซื้อมาเลยครับ ซื้อมา อย่างมือถือก็แนะนำว่า ใครมีเงิน มีทุนหน่อยครับซื้อเครื่อง Android มาสัก2เครื่อง สำหรับแอปธนาคารเราให้มันมีทั้ง2เครื่องจะดี แต่ถ้าใคร แต่มันก็อย่างว่าเลยครับเรามานี่ทุกคนนะครับมัน ทุนมันไม่พอมีกันหรอกครับมันทุนมีจำกัด เราก็ อย่างน้อยมือถือก็เอาซื้อ เครื่องใหม่ สัก 7-8 พันเนี่ยครับลงทุนซื้อใหม่แล้วก็โหลดแอปธนาคารให้มันใช้ได้อยู่ที่ไทยเลย เพื่อที่จะมาอยู่ที่ไต้หวันให้มันได้สักปี2ปีเพื่อเราไว้โอนเงินครับ สำคัญมาก ไม่งั้นมันจะลำบากเลยแหละครับ ก็การเตรียมตัวก็ คร่าวๆนะครับก็มีประมาณนี้ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกหรือว่ายังไงก็ฝากกด Subscribe หรือว่าแชร์ไป หรือว่าใครต้องการให้ผมแนะนำอะไรอีกก็บอกมาได้นะ ก็สำหรับการ แนะนำในการจัดกระเป๋าสัมภาระเพื่อที่จะมาไต้หวันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ เดี๋ยวคุยกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวขอนึกก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไรมันเยอะครับมา5 เดือนแล้วเรื่องคุยมันเยอะ ก็เดี๋ยว EP นี้จัดกระเป๋าเรา พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำกันมาครับขอบคุณครับ